สวัสดีครับทุกคนแล้วขอยินดีต้อนรับสู่ NBA News นะครับ ก็คือเรียกได้ว่าผมตื่นเช้ามาจริงๆนะวันนี้แล้วก็โอ้โห นะครับมีอะไรที่ต้องนำเสนอด่วนๆเลยนะครับ ก็เลยเอาวะ ลงมาทำคลิปซะเลยนะครับ ก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์ให้เรารวมถึงกดไลค์กดแชร์ให้ทางด้านของเพจ Steve Nut News and Review หรือว่า Steve Nut American Game ด้วยนะฮะใน Facebook เนาะ มาเริ่มที่ข่าวแรกกันเลยครับ แล้วก็เรียกได้ว่าเป็นข่าวใหญ่ของแฟน Indiana Pacers กับ Sacramento Kings มากๆ นั่นก็คือการเทรดระหว่าง 2 ทีมนี้นะครับ ซึ่งทางด้านของ Indiana Pacers เนี่ยครับ ได้ทำการเทรดทางด้านของ Domantas Sabonis Jeremy Lamb แล้วก็ Justin Holiday นะครับ ไปพร้อมกับ 10 draft รอบ 2 ปี 2027 นะครับไปให้ทางด้านของ Sacramento Kings นะ ซึ่งทางด้านของ Sacramento Kings เนี่ย สิ่งที่ส่งกลับมาให้ Indiana Pacers ก็คือทางด้านของ Tyrese Haliburton ครับ Buddy Hield แล้วก็ Tristan Thompson นั่นเองเนาะ แล้วสิ่งที่น่าสนใจเนี่ยครับก็คือการได้ตัวทางด้านของ Domantas Sabonis ไป Kings เนี่ยครับส่วนหนึ่งผมว่าน่าจะเพิ่มมิติทั้งเกมรุกและเกมรับได้เลยนะครับ จากทางด้านของ Basketball Reference เนี่ยก็ถือว่า Defensive Box Plus Minus ของทางด้าน Domantas Sabonis ก็ดีอยู่เช่นกันนะครับ แล้วทางด้านของ Kings เนี่ยอยู่ในอันดับที่ 28 ของ League Defensive Rating เนี่ยก็น่าจะมีการพัฒนาในเรื่องนี้ด้วยนะครับ อันนี้ก็อาจจะต้องรอดูครับว่าทางด้านของ Domantas Sabonis เนี่ยจะสามารถช่วยทางด้านของ Kings ให้เข้าสู่ Play-in ได้หรือเปล่าในช่วงเวลาที่เหลือนะครับ ส่วนทางด้านของ Indiana Pacers ที่ได้ตัวทั้ง Tyrese Haliburton ไปนะครับ อันนี้น่าจะเรียกว่าเพื่ออนาคตและกะจะปั้น Tyrese ด้วยแหละนะฮะ แฟน Pacers คงยินดีมากๆ รวมถึงฮะทางด้านของ Buddy Hield เนี่ยที่อาจจะต้องเล่นเป็น Six Man เพราะว่าไปทับตำแหน่งกับดูอาเต้นะครับ หรือว่าอาจจะไปซ้อนตำแหน่งกับทางด้านของ Lance Stephenson ด้วยนะฮะ ก็น่าจะเป็น Six Man ได้นะ แต่ก็ไม่รู้ว่าในอนาคตเนี่ยจะเป็นยังไง รวมถึงทางด้านของ Tristan Thompson ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้คือการวิเคราะห์ที่คร่าวๆมากนะครับ เดี๋ยวถ้าใครอยากฟังวิเคราะห์จริงๆเนี่ยน่าจะมีไลฟ์นะครับในวันที่จบ trade deadline ทั้งหมดแล้วนะ อย่าลืมมาติดตามกันด้วยนะครับ แล้วก็มาถึงข่าวต่อมานะครับ ก็เป็นข่าวใหญ่เหมือนกันสำหรับทีมวอชิงตันวิสาดครับ เพราะว่าในช่วงแรกเนี่ยโอ้โห มาดีเหลือเกิน แต่ช่วงหลังๆเนี่ยเริ่มที่จะไม่ดีแล้ว และส่วนหนึ่งก็เพราะการไม่มีทางด้านของ Bradley Beal ครับ และ Bradley Beal ครับตอนนี้เตรียมเข้ารับการผ่าตัดรักษาอาการบาดเจ็บที่เส้นเอ็นข้อมือซ้ายนะครับ ซึ่งจะส่งผลให้เขาเนี่ยต้องพักครับรักษาตัวตลอดช่วงเวลาที่เหลือของฤดูกาลนี้ หรือเอาง่ายๆ ก็คือไม่สามารถเล่นได้แล้วในฤดูกาลนี้นั่นเองครับ เพราะฉะนั้นทางด้านของวิสาดครับ ตอนนี้จะทะเยอทะยานเข้า play-in ให้ได้หรือเปล่า หรือพอไม่มี Bradley Beal ก็จะทิ้งฤดูกาลนี้ไปเลยฮะ อันนี้คือเรียกได้ว่าเป็นข่าวที่ใหญ่พอสมควรนะสำหรับ Bradley Beal แล้วก็วิสาดด้วยนะฮะ เพราะฉะนั้นเราต้องรอติดตามดูครับ และถึงแม้วิสาดอาจจะยังไม่ทิ้งการเข้า play-in นะฮะ ก็ต้องรอดูว่าทางด้านของวิสาดเนี่ยจะสามารถทำได้ไหมในช่วงที่ไม่มี Bradley Beal อยู่ในสนามนั่นเองนะฮะ ขยับมาสู่ All Star กันหน่อยนะครับ ก็มีการประกาศรายชื่อผู้เข้าแข่งขันการยิง 3 แต้มออกมาแล้วนะครับ นั่นก็คือเดสมอนด์เบนฮะ ลูคเคนนาร์ด Zach lavine ฮะ CJ แมคคอลลัม แพตตี้มิลส์ คาร์ลแอนโทนีทาวส์ เฟร็ดแวนวีทแล้วก็ทางด้านของเทรยังเนี่ยแหละฮะ ถ้าให้จะให้ผมจิ้มนะ เอาจริงนะผมรู้สึกว่า โอ้โห มันสูสีกันมาก หลายๆ คนมันสูสีกันมาก ซึ่งคาร์ลทาวจริงๆแกก็ยิงแม่นนะ เพราะฉะนั้นผมขอเชียร์คาร์ลแอนโทนีทาวส์แล้วกันนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครเชียร์ใครเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะ แล้วนี่ก็คือ breaking news หรือว่า NBA News อีกรอบหนึ่งนะครับ ที่ผมตื่นขึ้นมาช่วงเช้ามาทำนะ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะครับ ช่วงนี้ข่าวมันเยอะมากจริง เพราะฉะนั้นถ้าใครชอบอย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กันให้ด้วยแล้วกันนะครับ